ก็ต้องไปตามนั้น
ใช่
คือผมว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยตรวจยึดจับกุมทั้ง
แปลง
แต่เรามาคิดค่าเสียหายในส่วนที่
ใช่
บุกรุกจริง
ครับ
ที่เห็นชัดใช่ไหม
นายจ้างมารับ
ก็จับชีวิตซ้ายขวาดึงยาวแล้วก็มาคิดค่าว่าเสียหายกี่ไร่นอกเหนือจากพื้นที่จริง
จ้างที่
นะครับ
ครับได้ อันนี้ทีนี้ไม่ต้องแล้วผมว่า
ทีเนี้ยเราจะรู้ว่าตรงนี้มาตรงนี้เท่าไร ยาวไปทั้งหมดเท่าไรมันจะรู้
ของเขา
ก็ในนี้มันเขตของร้านค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
ไม่เดี๋ยวหนูเชิญนายลงมาคุยแล้วกันเพราะว่านายบอกว่าให้เชิญผู้บริหารไปหน่อย
ไม่ก็ ครับนะครับ ก็ถามว่าสัญญาเนี้ย ผูกมัดไหม ผูกมัดคุกทีเดียวแหละที่บอกตรงผูกมัดคุกผูกมัดตารางมาสมควร หน่วย ห้ามไปแล้วนะห้ามไปแล้วพระยังไม่ว่าผมถามที่ว่าคุณเอาอำนาจไหนมา
เดี๋ยว
จ้างผู้รับเหมา
นายหนูแล้วกันเพราะหนูก็ลูกน้องค่ะ
ได้
งั้นเราไปตรวจสอบพื้นที่ร่วมกันดีกว่าครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้
ไม่ทีนี้คนงานของบริษัทนี้ให้เขาทำไง
ก็อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเชิญมาลงพักเรื่อง
เราต้องใช้ดุลพินิจว่าเราจะจับคนงานเพื่อต่อ ไปหานายจ้าง นายจ้างคนไหนคนสั่งขุดหลุม แล้วก็เราคือที่ต่อคือเราต่อไปหานายจ้างสัญญาจ้างกับใคร ใช่ไหมแล้วเอางบประมาณจากไหนมา
ใช่
ต้องไปดูที่สตง
นะครับ มันไม่สามารถทำสัญญาจ้างได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าคุณก็ยังทำสัญญาจ้างกันได้อะ
ผมว่าเราไปตรวจสอบพื้นที่ก่อนปัญหาอื่นค่อยมาคุย
เอาเรื่องที่ก่อนนะเรื่องรั้วนี่ค่อยว่าอีกที
เพราะตรงนี้เนี่ย เขาสภาเทศบาลกับทางประชาชนเขาอนุมัติแต่ว่ามันต้องผ่านเรื่องนี้บนเขตนี้ทางนั้นคือ บุกรุกเพิ่มนะ คือก็เป็นอย่างนี้คือเราไปแจ้งความ จะเป็นเรื่องแต่คราวแล้วที่ว่าเบรกแล้ว หน่วยราชการด้วย
ได้ก็สอบได้ถ้าเป็นมันรู้ว่าเป็นนสลแต่ป้าหมายไม่มีสิทธิ์ไป
รู้ครับตรงนั้นรู้
ได้ครับ
เรื่องไอ้ทางไอ้ เทศบาลเขาแจ้งความครับ
ครับได้ครับ
หมายคือ
ตอนแรกประมวลรวมว่าจะทำเป็นบันทึกจับกุมของหน่วย
ไม่ใช่
นี่ก็ถึงนะแดงๆ
เยี่ยมป่ะ
ลำหญิงไม่รู้อยู่ตรงไหนนะอันนี้
200 เมตร
ที่ทีนี้ ผู้รับเหมาเราจะยังไง
ปัญหาคือเราจับคนงานไปเนี่ย
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ประโยชน์
ตอบนะครับ เรามาจากกรมนภาค 4 ซึ่งทางเทศบาลได้ร้องเรียนไปยังกรมนภาค 4 ให้มาตรวจสอบเกี่ยวกับการบุกรุกที่สงวน ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ ทุ่งเบี้ยนะครับจากการตรวจสอบในเบื้องต้นทำให้เราทราบว่ามีการบุกรุกนะครับทำถนนรอบพื้นที่จริงนะครับและมีการก่อสร้างรั้วเป็นรั้วคอนกรีตปิดพื้นที่ซึ่งราษฎรเข้ามาใช้ในการทำประโยชน์ในเขตป่าในที่สาธารณะในการหาเห็ดเก็บของป่าอะไรพวกนี้ครับนะครับจากการตรวจสอบในเบื้องต้นก็มีการตัดโค่นต้นไม้นะครับตัดต้นไม้หลายต้นนะครับซึ่งผิดกฎหมายนะครับซึ่งกรมนจะประสานอำนวยการและนำเรียนผู้บัญชาเพื่อ ให้ส่วนราชการดำเนินการตรวจสอบ ในความผิดต่อไปครับ
พื้นที่ดังกล่าวเป็นยังไงบ้างพี่พื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้นะครับในดั้งแต่เดิมตรงนี้คือเป็นที่สาธารณะสำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ทุ่งเบี้ย นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการเมื่อปี 60 ก็จะมีการแบ่งพื้นที่เพื่อจัดสรรให้กับส่วนราชการใช้พื้นที่นะครับแล้วผ่านประชาคม ซึ่งแต่ละส่วนก็ได้ตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจากการข่าวแล้วก็จากอาจารย์ที่เข้ามาเขายืนยันว่าพระศึกษาเป็นผู้ดำเนินการในการบุกรุกป่าไถที่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซึ่ง ประชาคมและสภาเทศบาลตรงนี้ชาวบ้านจะเก็บไว้ให้กับ ชาวบ้านในการทำประโยชน์ในการหาของป่านะครับแต่ในตอนนั้นนะมีการตกลงทำประชาคมและตกลงกันว่าพระศึกษาจะใช้พื้นที่แค่170 ไร่ ซึ่งผู้ว่าการในสมัยนั้นคือท่านณรงค์พลละเอียดก็ได้คุยกันนะครับปรึกษากันและตรวจพื้นที่ป่า ก็พระศึกษาก็อยู่ที่170 ไร่ แต่มาในวันนี้ปรากฏว่ามติในวันนั้นเกิดกระบวนการซึ่งพระศึกษาบุกรุกและเข้าครอบครองปิดกั้นไม่ให้ราษฎรเข้ามา หาพื้นที่ป่า ซึ่งตรงนี้คือที่สาธารณะสำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน เพราะนั้นถ้าปิดกั้นอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วจะยึดถือครอบครองไม่ได้ อันนี้เป็นความผิดตามกฎหมายครับซึ่งเราจะดำเนินการประสานดำเนินการต่อไปครับ
จากการตรวจสอบที่เป็นไงบ้างพื้นที่ดังกล่าว
จากการเดินตรวจสอบร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าของกรมป่าไม้นะพบพื้นที่นะครับ มีร่องรอยใช้รถแมคโครนะครับ กวาดไถ ความยาวนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จากการสำรวจพื้นที่อย่างละเอียด พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ที่ถูกบุกรุก 125 ไร่ประมาณนั้น และพบไม้นะครับ เป็นไม้ใหญ่ไม้เล็กถูกตัดโค่นประมาณพันกว่าต้นนะครับ ส่วน บางต้นก็มีการลำเลียงไม้ออกไปบ้างแล้วนะครับ ครับ
การดำเนินการหลังจากนี้ที่เป็นไงบ้าง การดำเนินการอย่างนี้คือเราจะดำเนินการกล่าวโทษหรืออะไรกัน
ต้องเทศบาลนะ
เทศบาล
เดี๋ยวก็คงต้องร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับต่อ กับ
พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนในขั้นตอนต่อไป เพราะว่าอันนี้มันก็เลยอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเทศบาลก็มีหน้าที่เพียงว่าในผู้ดูแลแล้วก็ตอนนี้มาพบมีการบุกรุกพอมีการบุกรุกเราก็แจ้งพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินการสอบสวนในขั้นต่อไปครับ
เดี๋ยวขอ